สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันในคลิปนี้นะคะลูก วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการเขียนคำและความหมายของคำในมาตราตัวสะกดแม่เกิลนะคะ แม่เกิลลงท้ายด้วยตัวอะไรคะวอแหวนใช่ไหมคะอ่านะคะ ต่อไปนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดคุณครูไม่อ่านให้นักเรียนฟังนะคะลูกมันจะยาวนะคะ ดูจุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถบอกส่วนประกอบของคำในมาตราเกิลได้ ข้อที่สองนักเรียนสามารถที่จะสรุปความรู้เรื่องของมาตราเกิลได้นะคะ มาตราเกิลก็มีตัวสะกดวอแหวนใช่ไหมคะ อยู่ในมาตราเกิลแล้วก็มีเพียงตัวเดียวใช่ไหมคะ ข้อที่สามการเขียนคำในมาตราเกิลนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเขียนคำในมาตราเกิลได้ ข้อที่สี่นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำในมาตราเกิลได้ ข้อที่ห้านักเรียนนะคะ มีความรับผิดชอบในการทำงานนะคะลูกอ่านักเรียนสามารถที่จะทำงานที่ได้รับมอบหมายได้นะคะลูกแล้วก็ทำได้อย่าง สวยงามเวลาเราเขียนใช่ไหมคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัด แล้วก็เขียนได้ถูกต้องนะคะ สาระสำคัญค่ะ การเขียนคำต้องเขียนให้ถูกต้องคำจึงจะมีความหมาย นะคะ แล้วก็ข้อที่สองการเข้าใจความหมายของคำที่เขียนและอ่านจะสามารถนำคำไปใช้ได้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นเราจะเขียนคำว่าข้าวเหนียวนะคะลูก ถ้าเราใช้คำว่าข้าวเราใช้ไม้เอกมันก็จะไม่ใช่ใช่ไหมคะ มันจะอ่านว่าขออาวขาวขาวไม่เอกข่าวข่าวเหนียวไม่มีนะคะลูกมีแต่ข้าวเหนียว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนให้ถูกนะคะ เราก็จะอ่านถูกนะคะ แล้วก็นำไปใช้ได้ถูกต้องด้วยนะคะ สรุปความรู้ในเรื่องของมาตราเกิลนะคะ มาตราเกิลนะคะ มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ มีนะคะคืออ่าพยัญชนะต้น ผสมด้วยสระวรรณยุกต์และมีตัวสะกดแม่เกิลที่ลงท้ายด้วยวอแหวนเท่านั้นนะคะ เป็นคำที่ตรงมาตราก็คือมีแค่วอแหวนเพียงตัวเดียวที่อยู่ในแม่เกิลนะคะ ตัวอย่างคำเช่นคำว่า ค่ะข้าวเหนียวอ่ะที่คุณครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะไข่ดาว แล้วก็ข่าวคราวนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างคำสองคำนี้ที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ คุณครูแยกออกมานะคะ เห็นไหมคะว่าคุณครูใส่สีแดงที่วอแหวนนะคะ เห็นไหมคะวอแหวนด้านหลังนี้คือตัวสะกดแม่เกิลนะคะอ่าลองสะกดอ่านนะคะ ลูกอ่านกอเอียวอเกียวเกียวไม่เกี่ยว ขออาวอขาวขาวไม่ถูกข้าว เกี่ยวข้าวนะคะคำที่สองคำว่ามะพร้าวเห็นไหมคะวอแหวนก็อยู่ในแม่เกิลนะคะคุณครูก็ใส่สีแดงไว้นะคะมออะมะพอรออาวอพราวพราวไม่โทพร้าวมะพร้าวนะคะ การจำแนกคำในมาตราเกิลนะคะคุณครูจะจำแนกนะคะโดยจะแบ่งนะคะวอแหวนที่อยู่ในกลุ่มของพยัญชนะต้นนะคะอ่าแล้วก็กลุ่มของสระนะคะแล้วก็กลุ่มของตัวสะกดนะคะเรามาดูกันนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างในกลุ่มของพยัญชนะต้นก่อนนะคะตัวอย่างนะคะมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ คำแรกนะคะคำว่าวันเห็นไหมคะลูกวออะนอวันวอแหวนตัวนี้นะคะก็คือพยัญชนะต้นนะคะลูก ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแม่ อะไรนะมาตราตัวสะกดแม่เกิลนะคะลูกเพราะว่ามีนอหนูค่ะนอหนูไม่ได้อยู่ในแม่เกิลนะคะวอแหวนเป็นเพียงพยัญชนะต้นนะคะแล้วก็คำว่าวิ่งวออีกอวิ่งวิ่งเวกวิ่งนะคะหอวอแอนอแหวนนะคะ ขอวออาขวานะคะและก็คำว่าวออาดอวัดนะคะเป็นพยัญชนะต้นนะคะเห็นไหมลูกอ่าต่อไป ในกลุ่มของสระเรามาดูนะคะวอแหวนที่อยู่ในกลุ่มของสระนะคะไม่ได้อยู่ในตัวสะกดของแม่เกิลนะคะลูกเป็นกลุ่มของสระอ่ะมาดูกันนะคะมีอะไรบ้างนะคะ อ่าคำแรกนะคะบออัวบัวนะคะอยู่ในสระอัวนะคะลูกอ่าสระอัวนะคะมีวอแหวนอยู่ข้างหลังไม่ใช่ตัวสะกดนะคะตออัวตัวนะคะกอลออัวยอกลวยกลวยไม่โทกล้วยนะคะคอรออัวครัว นออัวดอนวดนะคะกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มของสระนะคะวอแหวนที่อยู่ในกลุ่มของสระนะคะต่อไปนะคะทีนี้เรามาดูกลุ่มของตัวสะกดที่มีคำนะคะมี มาตราเกิลใช่ไหมคะวอแหวนอยู่นะคะแม่เกิลเนี่ยอยู่ในกลุ่มของตัวสะกดด้วยนะคะไปดูค่ะมีคำอะไรบ้างนะคะจริงๆก็จะมีหลายคำเยอะมากนะแต่ว่าคุณครูจะยกเพียงยกตัวอย่างเพียงแค่ห้าคำนี้นะคะอ่านมาดูกันนะคะลูก อาคำแรกนะคะ นอแอวอแนว แนวนะคะแนวทางอะไรอย่างนี้นะคะประมาณนี้แล้วก็หอนอเอียวอเหนียวนะคะข้าวเหนียวหรือดินเหนียวหรือว่ามันเหนียวติดมืออะไรอย่างนี้นะคะต่อไปขออาวอขาวขาวไม่โทข้าวนะคะรวมกับคำว่าเหนียวก็จะได้ว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวส้มตำใช่ไหมคะปลออีวอปลิวนะคะคำต่อไปหอลอเอวอเหลวนะคะ คุณครูก็จะแยกเป็นกลุ่มนะคะเป็นกลุ่มของพยัญชนะต้นนะคะของกลุ่มสระแล้วก็ตัวสะกดใน คำที่มีวอแหวนนะคะไม่เพียงแต่เป็นตัวสะกดของแม่เกิลใช่ไหมคะแต่ว่ามีกลุ่มของสระที่วอแหวนแต่ว่าไม่ใช่มาตราเกิลนะคะแล้วก็ เป็นพยัญชนะต้นนะคะ ฝึกแต่งประโยคจากคำในมาตราเกิลนะคะอ่ะคำแรกนะคะ คุณครูยกตัวอย่างมะนาวนะคะมออะมะนออาวานาวแล้วก็จะมาแต่งประโยคได้ดังนี้นะคะลูกมะนาวนะคะ มี รส เปรี้ยวนะคะมะนาวมีรสเปรี้ยวนะคะมะนาวก็เป็นประธานใช่ไหมคะมีก็เป็นกริยารสเปรี้ยวก็เป็นกรรมนะคะคำประโยคนะคะหนึ่งประโยคก็จะประกอบไปด้วยนะคะประธานกริยาและก็กรรมนะคะแต่นอกจากนี้นะคะมันอาจจะมีคำขยายอีกแต่ว่ามันจะยากสำหรับเรานะคะเดี๋ยวไว้เราโตขึ้นเราก็จะได้เรียนเพิ่มขึ้นนะคะลูกอ่าต่อไปข้อที่สองพี่ดื่มน้ำมะนาวชื่นใจพี่เป็นประธานใช่ไหมคะ อ่าดื่มก็เป็นกริยาน้ำมะนาวก็เป็นกรรมนะคะลูกอ่านะคะชื่นใจก็มาขยายอีกทีหนึ่งนะคะ อ่าข้อสังเกตนะคะของคำในมาตราเกิลนะคะก็คือคำวอนะคะคำที่มีวอวอแหวนนะคะสะกด เป็นคำในมาตราเกิลนะคะวอแหวนต้องเป็นตัวสะกดด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นพยัญชนะต้นเราก็ไม่ได้อยู่ในมาตราเกิลนะคะลูกเป็นกลุ่มสระก็ไม่ได้อยู่ในมาตราเกิลนะคะลูกมาตราเกิลก็คือตัวสะกดวอแหวนนะคะต่อไปคำที่ออกเสียงสระอัวนะคะเนี่ยบออัวบัวอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่คำ ในมาตราเกิลนะคะลูกเป็นเพียงสระอัวนะคะส่วนหนึ่งของสระอัวนะคะเนี่ยเห็นไหมคะคำว่าบัวครัวนะคะเห็นไหมคะตัววอนั้นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสระอัวไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ เราฝึกอ่านคำในมาตราเกิลกันนะคะลูกคำแรกกอาวกาวนะคะกอาวกาวนะคะต่อไปขอให้ไข่ไข่ไม่เอกไข่จอเอียวอเจียวไข่เจียวไข่ชอบกินไข่เจียวครับยกมือขึ้นคุณครูก็ชอบนะคะอ่า ขออาวอขาวขาวไม่โทข้าหอนอเอียวอเหนียวข้าวเหนียว กอเอียวอเกียวเกียวไม่ตรีเกียวนอมนำนำไม่โทน้ำเกียวน้ำ ปอยไปทอเอียวอเทียวเทียวเมฆเที่ยวไปเที่ยว ปอระเอียวอเปรียวเปรียวไม่โทเปรี้ยว มะนาวมีรสเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวอ่าพออีพีพีไม่เอกพี่สออาวอสาวพี่สาวใครมีพี่สาวบ้างคะคุณครูมีนะนักเรียนน่าจะมีพี่สาวกันนะคะบางคนนะคะอ่าถ้าไม่มีพี่สาวก็อาจจะมีน้องสาวใช่ไหมคะ ฝึกอ่านคำต่อกันเลยนะคะลูก สออีสีขอเอียวอเขียวสีเขียวผออีวอผิว ขออาวอขาวผิวขาว มอแอวอแมวหอมอเอียวอเหมียวแมวเหมียว มอมะนออาวอนาวมะนาว บออาวอบาวบาวไม่บาวสออาวอสาวบาวสาววอแอวอแวววออาวอวาวแวววาว อย่าลืมทบทวนการอ่านคำในมาตราเกิลนะคะ นักเรียนวันนี้คุณครูชาขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย さよなら บ๊ายบายจ้า